มีอีเมลอีกอันนึงเวลาเราสมมติตอบว่ากดคำว่า new email นะครับ หรือเรา forward อะไรไปก็ตามอย่างหนึ่ง มันจะบางทีมันจะโผล่ signature ไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ข้อหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนที่เราจะตั้ง signature นะครับ ขั้นตอนการ signature ตั้งยังไง ให้เปิดไปที่อีเมลไหนก็ได้ เช่น สมมติเราเปิดคำว่า new email นะครับ แล้วก็ไปกดมันจะมีคำว่า signature โผล่มาตรงด้านบนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ signature ให้คลิกไปที่ signature ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือก signature เอาไว้ครับปุ่มขวาบนนะครับ บอกว่าเป็นของอีเมลคนไหนนะครับ จะจะเป็นจาก new message อย่างเดียว หรือว่าจะตอนที่ forward กับ reply ด้วยก็ได้ อันนี้ไม่ได้สำคัญนะครับ แต่ new message ส่วนใหญ่เขาก็จะมีมีตัวของตรงนี้ไว้ก่อน อันนี้คือชื่อ signature นะครับจะตั้งชื่อได้ ถ้าเราต้องการตั้ง signature ใหม่กด new นะครับ type signature ใหม่ว่า Tommy นะครับ type ไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อ signature ใหม่ แล้วก็เราก็เขียนลงข้างล่างว่าอยากจะได้อะไร เช่นคำว่า best regard นะครับมีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอสมมุติว่ามีตัวของ best regard ตรงนี้ปุ๊บ เราต้องการก็กดโอเคนะครับก็จะจบเวลาเราตั้งอีเมลตัวใหม่ออกมานะครับคลิก new email ปั๊บนะครับส่วนตัว new message อะถ้าเราไปเลือกคำว่า Tommy นะครับเรากดโอเคนะครับเวลาเราไปเลือก new message หรือ new email ใหม่ปุ๊บมันจะขึ้นตัวนี้แทนเห็นไหมครับถ้าเราไปเปลี่ยนที่ signature ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปเปลี่ยนเป็นสิริพรตรงนี้แทน แล้วกดโอเค มันก็จะขึ้นตัวของ signature ตัวใหม่อันนี้ ซึ่งตอนที่ทำ signature ดีๆ นะครับ ให้สังเกตว่าเราอาจจะต้องแปะรูปที่เป็นโลโก้ไปด้วยนะครับโลโก้ตรงนี้นะครับ แปะให้ดีๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มันอาจจะมี hyperlink ไว้อยู่ ให้เอา hyperlink ตรงนี้ออกไปด้วย มันจะทำให้เราไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งมีขีดเส้นใต้อยู่ข้างหลังนะครับ หรือวิธีทำก็คือเราขีดเส้นตรงนี้จะเจอเลยนะครับให้เอาเส้นใต้ออกนะครับเอา hyperlink ออกกด Ctrl U นะครับ หรือเอาขีดเส้นใต้ตรงนี้ออกไปนะครับ มันจะเป็นเส้นแบบนี้แล้วกดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับพอปิดปุ๊บแล้วเราก็เปิดอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ เส้นตรงนี้ก็จะหายไปครับก็อันนี้ก็เป็นการที่ตั้ง Signature ให้อัตโนมัติ พยายามใส่ Signature ไว้ครับ เวลาตอบอีเมลเอาไว้ โดยเฉพาะตัวของ New Email เขาจะได้เห็นว่าเรามีเบอร์โทรอยู่ตรงไหน อีเมลติดต่อกลับ หรือว่าเว็บไซต์ของเราคืออะไรบ้าง และตำแหน่งเราคือใคร